สบายดีทุกท่านสบายดีข้าพเจ้าทองไซพิซาเพชรเมืองลาว เป็น ซี อี โอ ของบริษัทพาราสโกลาวเนาะมื้อนี้เฮามาให้ข้อมูลข้อมูลเรื่องราวของแผนการตลาดหรือว่าแผนธุรกิจ เนาะแผนรายได้เนาะจากบริษัทพาสโกลาวที่ส่งมอบให้กับสมาชิกที่เข้ามาว่ามีหยังแหน่ซึ่ง แผนนี้แม่นแผนที่ใส่ แนะนำให้กับสมาชิกที่เข้าสู่ สมาคม พี หนึ่งสองห้าเนาะนั่นก็คืองาน เอส สอง Center เนาะตัวนี้แม่นเริ่มต้นจากทีมงานเพชรทรัพย์บารมีเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้ร่วมกับ อาจารย์พ่วงแก้วแก้วบุญเจริญเนาะแนะนำประธานทีมเพิ่นก็นางอยู่นี่ท่านเนาะที่เพิ่นจะใส่ บรรยายในวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบปีสองพันยี่สิบห้าเนาะนี่ไอ้พ่วงเบิ่งตามนี้เลยเด้อบัดนี้ ก็คือแผนธุรกิจของเฮานี่เนาะหรือว่าแผนรายได้ต่างๆนี่ที่จะ ให้โอกาสกับผู้คนนี้เฮาเน้นแผนให้มันเหมาะสมกับ กับคนใหม่เนาะเฮาจะบ่บ่บ่ใส่แผนรวย บ่ใส่แผนไหลล่าบ่ใส่แผนอีหยังที่มันในนามว่ามันเป็นเครือข่ายนะเนาะให้เขาเห็นแบบว่าเข้าใจง่ายแบบคนบ้านเฮาบอกปุ๊บเข้าใจปั๊บแล้วดึงเข้ามาเนาะแต่ไอ้พวกเบิ่งว่ามันสิดูดคนเข้ามาบ่เนาะแผนตัวนี้ อ่าก็คือ ธุรกิจของพาสกุลาเฮานี่นะสามารถที่จะส่งมอบให้ผู้คนอยากเป็นหยังให้มาได้เนาะเขาอยากเป็นผู้ซื้อก็สามารถมาซื้อได้เดี๋ยวเป็นได้หน้าก็ได้ร่วมกันนะมีเปอร์เซ็นต์ลงพื้นที่นะหรือจะเป็นผู้ขายย่อยก็ซื้อของไปขายมีของแถมให้ เนาะจะเป็นผู้ขายส่งก็ได้เนาะซื้อหลายๆขายส่งมีกระบวนการสาขายส่งจังได๋เจ้าบ่ขายเองแต่ว่าให้บริษัทส่งคนไปซื้อให้ก็มีหมดเลยแล้วแต่คุยกันเนาะ อยากเป็นผู้ขายตรงก็มาเฮียนหูเอาก็สามารถสร้างทีมขายตรงได้จะเป็นผู้สร้างเครือข่าย เอ็ม เอ็ม ก็ได้หรือจะเป็นผู้เป็นสาขาแฟรนไชส์ก็ได้หรือจะเป็นหุ้นส่วนสินค้ามีสินค้าเอามาขายในบริษัทก็ได้อันนี้คือเมื่อจะเป็นบริหาร เมื่อเจ้าสามารถที่จะขับเคลื่อนระบบเองเป็นว่าซั่นซะหรือเป็นผู้จัดการสาขาสินะแม่นสามารถทำได้ อันนี้คือแปดข้อตัวหลักเนาะอ่ะทีนี้มาเบิ่งว่าที่จริงแผนการตลาดของพาสโกลาวนี่ ถูกออกแบบมาทั้งหมดนี่เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ร่วมธุรกิจอยู่หกกลุ่มด้วยกัน หกกลุ่มมีหยังแน่ ผู้ใดมักซื้อก็ได้ของแถม ได้ม่วนได้เที่ยวได้รางวัลพิเศษได้สังคมใหม่ เออเฮามีกิจกรรมมีม่วนมันยังก็แล้ว สำหรับคนมักซื้อเอิ้นว่าเป็นลูกค้าเนาะ สองนะว่าผู้ใดมักขายก็มีกำไรจากขายส่งก็ได้ขายย่อยก็ได้ เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าได้ แม้เขาลงทุนในการซื้อของไปขายเขาใส่ราคา หรือว่ากำไรที่สูงราคาที่ต่ำกำไรสูงนะ เนาะสามถ้าว่าเขามาแล้วมักขยายจะซื้อได้เงินโบนัสสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเปิดบิล บ่แม่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนได้ บ่ทันบอกถึงคะแนนบ่ทันบอกถึงอีสังในพัง เอ็ม เอ็ม บอกถึงว่าเปิดบิลเท่าใด เอาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะ สูงเลยเนาะ สี่ผู้ใดมักลงทุนก็จะได้กำไรจากการลงทุนจะได้โบนัสเงินเดือนจากโครงการ พี หนึ่งสองห้า มันมีให้เนาะ ห้า มักสร้างทีมมักทำทีมก็จะได้กองทุนร่วมและเงินคอมมิชชั่นอีกห้าสองทางจากแผน เอ็ม เอ็ม จากคะแนน พี วี มาลงนี่ของเฮาข้อหานี่แผน เอ็ม เอ็ม เฮาบ่บอกสุดข้อที่ห้าเฮาไปบอกตัวอื่นก่อนดิมันบ่คือบริษัทอื่นบริษัทอื่นจะข้อหาขึ้นเลย <laughs> เนาะหกแม่นเฮาผู้ใดสอบบริหารองค์กรมักบริหารองค์กรก็จะได้ เงินจากการประชุมและก็ยอดขายออเซลจากบริษัท อันนี้คือหกข้อนี่ทั้งหมดทั้งมวลคือบริษัทออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนที่เขามาสู่บริษัทเนาะอ่าทีนี้มาเบิ่งรายละเอียดบัดนี้เนาะก็คือนโยบายหลักของบริษัทเท่านี้พาเฮ็ดคู่มื้อนี้ มีคือใส่นโยบายในการขับเคลื่อนพลัสโกลาวคือมีงานมีเงินมีมวลมีเที่ยวมีรางวัลพิเศษสรุปจบครบในระบบเดียวงานคือบริษัทมาพามาเฮ็ดหัวพาเฮ็ดพาขายเงินก็ก็ได้ เมื่อกี้ได้หกข้อเมื่อกี้ได้หมดมีมวลก็มีวงดนตรีเพชรเบื้องลาวบันเทิงศิลป์ พามวล ในงานเซ็นเตอร์หรือแต่ละทีมร่วมกันแล้วแต่มีเที่ยวก็มีเที่ยวให้ทุกๆสามเดือน มีรางวัลพิเศษก็โอ้รางวัลหลายคักเนาะเต็มบริษัทเลย บ่จักกล่องสุ่มบ่จักแจกของบ่จักกนานไลฟ์สดบ่จักแจกสินค้าต่างๆเนาะทั้งหมดนี่แม่นบริษัทพาเฮ็ดอันนี้คือ พลัสโกลาวฉะนั้นเริ่มต้นจังได เริ่มต้นธุรกิจ พลัสโกลาว ก็คือเปิดบิลเข้าใส่ระบบก็คือห้าร้อยบาท บ่แม่นเสียเงินห้าร้อยบาทซื่อเด้หมายความว่าเจ้าได้สินค้ากลับคืนไปมูลค่าถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เนาะฉะนั้นห้าร้อยบาทนี่เอาข้อมูลบัตรประจำตัวหรือบ่ทันมีบัตรกับสำมะโนครัวหรือบ่มีสำมะโนครัวกับแจ้งชื่อเบอร์โทรมา ชื่อนามสกุลเบอร์โทรมาก็ได้เนาะสามารถเบิกเงินสดก็ได้หรือ บัญชีธนาคารได้ ทีนี้มาเบิ่งเปิดบิลห้าร้อยบาทคันได้สบู่ได้สี่ก้อน ก้อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คูณติ ก้อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าจ่ายมาห้าร้อยจะได้หกร้อยเนาะแต่เป็นสบู่เนาะ เฮ้ยบ่บ่แม่นร้อยห้าสิบติสบู่ก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่าสี่ก้อนจะก็ได้เท่าใด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทปกติสองร้อย สองสี่แปด เจ็ดร้อยไปบาท
เจ็ดร้อยกว่า
จะได้เจ็ดร้อยกว่าบาทเนอะครับถ้าเอาสบู่ ถ้าว่าเจ้าเอาซาบิโฟมี ราคามันขังกองห้าร้อยเก้าสิบบาทจะได้สองกล่องจะจ่ายแต่ห้าร้อยบาทจะได้สองกล่องจะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุ้มบ่ล่ะ ถือว่าคุ้มเนาะอันนี้คือบอกถึงการเปิดบิลเข้ามาสู่พลัสโกลาว เมื่อเปิดบิลมาแล้วมีรหัสของบริษัทแล้วเจ้ามีรหัสแล้วเจ้าสามารถซื้อสินค้าได้ที่มีคะแนน เอส วี เจ้าสามารถเก็บสะสมคะแนน เอส วี ได้ตลอดชีวิต อันนี้สมาชิกที่เปิดบิลห้าร้อยนะ
บินห้าร้อย
เออ ก็สะสมเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆครบ แต้มตามได้ก็เอามาแลกตามนั้นบ่เป็นหยัง อันนี้เนาะอันนี้คือ สะสมได้ตลอดนี่คือสมัครห้าร้อยก็สมัครเป็นได้แล้ว อ่าเห็นบอกแล้วก็สมัครห้าร้อยบาทแต่เขาจะมาเข้าคอร์สเข้าต่างๆในบริษัทคอร์ส บี ที ซี เอส ที พี ก็แล้วแต่นะเจ้าก็สามารถได้คะแนน อาร์ วี ได้เลย ดีบ่ได้นี่ อันนี้คือบ่ถึงสมัครก็ซื้อได้นี่ก็มาแลกสินค้าได้อ่าต่อมาบัดนี้ถามว่าเฮาสมัครมาแล้วเฮาผัด เป็นคนมาขายนั่นดิแผนมันก็จะตอบโจทย์คนมาขายบัดนี้ สินค้าเมื่อเบิ่งว่าขายได้ขายจังไดเนาะเออเจ้าสิมักขายปีขายส่งแล้วแต่เจ้าเจ้าสิได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าอืมคือกำไรอยู่ที่เจ้า อ่าตัวอย่างเนาะถ้าเจ้าสอบขายตัวอย่างเจ้าซื้อสินค้าชุดนี้ ชุดนี้ขึ้นว่าชุด อ่าหุ้นส่วนธุรกิจ
อืม
ซื้อตัวนี้เป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเลยตำแหน่งเขาได้หมดง่ายๆ เจ้าซื้อตัวนี้ราคาอันนั้นตัวนี้แม่นราคา หมื่นสี่พัน บาทแต่ว่าแปดสิบ ห่อแถมสิบห้า อ่าตัวนี้เจ้าซื้อได้ยังเจ้าซื้อได้ welcome bonus ได้เที่ยวฟรีหนึ่งที่นั่ง สองได้ welcome party เลยร่วมกิจกรรมลงแพหนึ่งที่นั่ง เนาะคะแนนต่างๆตามนี้เนาะจ่ายตามนี้ แล้วเจ้าเอาไปขายบัดนี้จะใช้จังไดนี่ไอ้พวกเครียดตัวนี้เด้อ ซื้อกาแฟหนึ่งสูตรเก้าสิบห้าห่อได้เที่ยวฟรีหนึ่งที่นั่งคันเจ้าขายราคาขางทงมันทางห่อสามร้อยห้าสิบบาทเจ้าขายได้ตามนี้เจ้าขายเบิดสุดนี่เจ้าสิได้กำไร หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบหก บาท ลงทุน หมื่นสี่พัน ได้กำไร หมื่นเก้าพัน หมื่นสี่พัน ต่างหากได้ หมื่นเก้าพัน คือกำไร
อืม
อืมเนาะถ้าเจ้าขายเออขายสามร้อยพ่อสามร้อยบาทพ่อ เจ้าขายเบิดเนี่ยเจ้าสิได้กำไร หมื่นสี่พันห้าร้อยหก บาทซึ่งกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอลงทุน หมื่นสี่พัน ได้ขึ้นมา หมื่นสี่พัน กับห้าร้อยหก บาทเห็นนะกำไรถ้าจะขายจะสองร้อยห้าสิบพ่อนี่คือราคาสมาชิกเป็นห่อหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท เจ้าเจ้าขายสมาชิกห่อละสองร้อยห้าสิบบาทเจ้าเสียกำไร เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท เห็นบ่ เออถ้าว่าเออเขาจะขายราคาพิเศษ
อืม
ขายราคาพิเศษห่อหนึ่งสองร้อยยี่สิบอันนี้ต่ำสุดในการขาย ห่อหนึ่งสองร้อยยี่สิบขายเบิดนั่นจะยังได้กำไร หกพันเก้าร้อย บาทนะบ่มีความเสี่ยงหรือว่าเอาข่อยจะขายแบบเปิดตลาดไปก่อนขอยซื้อมันแล้วเก้าสิบห้าห่อหนึ่งสุดสิขายเปิดตลาดแบบสิบแถมหนึ่ง
อืม
เออขายสองร้อยยี่สิบเนี่ยราคาราคาต่ำสุด จะจะขายสิบแถมหนึ่งจะขายเบิดนั่นปึ๊บเจ้าสิได้ สี่พันเจ็ดร้อย แต่ถามว่าอ้าวข่อยขายอยากเปิดตลาดของราคาให้ให้ให้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบ
อืม
เนาะแต่ว่าซื้อสิบแถมสอง ซื้อสิบแถมสองขายเบิดสุดนี่ปึ๊บเจ้าสิได้กำไร สามพันหกร้อย เห็นบ่ มันมีกำไรทั้งหมดเลย เออมันจะบ่มีว่าให้เจ้าขาดทุนในตรงนี้มีแต่กำไรกำไรกำไรถ้าว่าดีบอกกาแฟดีเนาะได้เที่ยวได้ลงเพได้กินแต่ได้กำไรอีกอ่าอันนี้ส่วนขายเป็นบ่เป็นไปเฮียนนำเป็นที่ผู้ส่วนบางที่เขาอาจจะขายซอยเอาอ่าทุนให้เจ้าเอากำไรเขาเอาก็แล้วแต่จะได้กับบ่มีโอกาสขาดทุนอันนี้คือบอกถึงว่าถ้าเจ้ามาขายกาแฟ หรือตัวสองมาขายสมุนไพรพญาอินทรี เอ่อพวกแก้ปวดปวดประดุงเนี้ยก็ว่าไปสรรพคุณไปที่เพิ่นบรรยายไปแล้วเนาะตัวนี้นี่คะแนนเท่ากับได้เป็นนักธุรกิจซื้อหนึ่งชุดสามสิบกล่องหนึ่งร้อยแปดสิบขวด เจ้าซื้อไปหนึ่งจะได้ welcome bonus ไปเที่ยวอีสานใต้ฟรีสองได้ welcome party ลงแพฟรีเนี่ยได้ได้ของฟรีแล้วบัดนี้เจ้าไปขายอ่ะ หนึ่งชุดสามสิบกล่องได้เที่ยวฟรีบ่ทันพอไปขายข้างกล่องไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเจ้าขายเบิดชุดนี่จะได้ก็ได้เก้าพัน ຖ້າວ່າ ແປດຮ້ອຍ ບາດບໍ່ຂາຍດອກ ຂ້ອຍຊິຂາຍລາຄາສົ່ງກ່ອງ ແປດຮ້ອຍ ເຈົ້າຂາຍເບິດນີ້ເຈົ້າກໍໄດ້ ເຈັດພັນຫ້າຮ້ອຍ. ໂອ້ ຂ້ອຍບໍ່ຂາຍດອກ ຂ້ອຍຊິຂາຍລາຄາສະມາຊິກ ເຈັດຮ້ອຍຫ້າສິບ ຂາຍລາຄາສະມາຊິກໄດ້ ເຈັດຮ້ອຍຫ້າສິບ ໃຫ້ເຂົາ ເຖິງບໍ່ນັ້ນບໍ່ເປັນສະມາຊິກກໍຕາມ ເຈົ້າກໍຍັງໄດ້ ຫົກພັນ ແລ້ວເອົາກະຍາດອກ ຂ້ອຍຊິຂາຍລາຄາພິເສດ ເອົາໃຫ້ມັນອອກໄປ ຂ້ອຍຊິຂາຍທຳບໍລິສັດຂາຍ ຫົກຮ້ອຍຫ້າສິບ ບາດ ລາຄາລົງເພ ແຕ່ເຂົາບໍ່ໄດ້ລົງເພນະ ຈະໄປຂາຍເອົາລາຄານັ້ນ ເຈົ້າຊື້ແລ້ວໄປຂາຍ ເຈົ້າໄດ້ກຳໄລ ສາມພັນ ນະ ບໍ່ມີໂອກາດຂາດທຶນນະເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາວ່າເຖິງໄປຈັ່ງຊີ້. ຕໍ່ມາ ຊາຊົງດື່ມບີໂຟເມນີ້ ຕົວນີ້ແມ່ນລາຄາຂາຍຂ້າງກ່ອງ ຫ້າຮ້ອຍເກົ້າສິບ ບາດ ລາຄາສະມາຊິກ ສອງຮ້ອຍຫ້າສິບ ລາຄາສະມາຄົມຈັ່ງໄດ້ ສອງຮ້ອຍ ຈະຕ້ອງເປັນສະມາຊິກສະມາຄົມຈະໄດ້ ສອງຮ້ອຍ ບາດຕໍ່ກ່ອງ ແຕ່ຊື້ຊຸດນີ້ ຫົກສິບ ກ່ອງແຖມອີກ ສີ່ສິບ ເປັນ ຮ້ອຍ ກ່ອງສຳລັບສະມາຄົມ ແຕ່ວ່າໃນລາຄາ ໝື່ນສອງພັນ ໄດ້ໄປທ່ຽວຟຣີໜຶ່ງທີ່ນັ່ງ. ຕອນນີ້ສົມມຸດວ່າຈະຊື້ໃນລາຄາ Welcome Bonus ເນາະ ຈະກໍໄດ້ທ່ຽວໜຶ່ງທີ່ນັ່ງ ໄດ້ໄດ້ໄດ້ ຫົກສິບ ແຖມ ສີ່ສິບ ກໍເປັນ ຮ້ອຍ ກ່ອງ ຈະໄປຂາຍລາຄາຂ້າງກ່ອງໄດ້ກ່ອງລະ ຫ້າຮ້ອຍເກົ້າສິບ ບາດ ເຈົ້າກໍຂາຍເບິ່ນໄດ້ກຳໄລ ສີ່ສິບເຈັດພັນ ສີ່ໝື່ນເຈັດພັນ ບາດ ລົງທຶນ ໝື່ນສອງພັນ ໄດ້ ສີ່ສິບເຈັດ ໄດ້ກຳໄລ ສາມຮ້ອຍເກົ້າສິບເອັດເປີເຊັນ ຕົວນີ້ເດີ້. ຖ້າຈະຂາຍແຕ່ ສີ່ຮ້ອຍ ພໍລາຄາສົ່ງ ເຈົ້າກໍຍັງໄດ້ກຳໄລ ສອງໝື່ນແປດພັນ ໄດ້ກຳໄລຢູ່ເທົ່າໃດ? ໂອ້ ຍັງຍັງສອງຍັງ ສາມຮ້ອຍປາຍຄືເກົ່າ. ອ່າ ຖ້າວ່າລາຄາສະມາຊິກ ເຈົ້າຂາຍລາຄາລາຄາສະມາຊິກ ສອງຮ້ອຍເກົ້າສິບ ບາດ ເອີ ສອງຮ້ອຍຫ້າສິບ ບາດ ລາຄາສະມາຊິກ ເຈົ້າຂາຍເບິດນີ້ກຳໄລ ໝື່ນສາມພັນ ລົງທຶນ ໝື່ນສອງພັນ ໄດ້ກຳໄລ ໝື່ນສາມຮ້ອຍ ປາຍເປີເຊັນ. ເອີ ລາຄາສະມາຊິກໄດ້ນີ້. ຖ້າວ່າເຈົ້າຂາຍລາຄາພິເສດ ສອງຮ້ອຍ ພໍ ເຂົາຊື້ມາ ສອງຮ້ອຍ เขาซื้อລາຄາພິເສດ ສອງຮ້ອຍ ເຈົ້າຂາຍເບິດນີ້ຈະໄດ້ ແປດພັນ ແນ່ ເຫັນນະ. ອ້າວ ຂ້ອຍຂາຍລາຄາ ສອງຮ້ອຍ ບໍ່ໃຫ້ຕ່ຳກວ່າ ສອງຮ້ອຍ ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຊິເຮັດໂປພິເສດໃຫ້ເດີ້ ອ່າ ເປີດບິນ ເປີດຕະຫຼາດຂ້ອຍເອງ ຊື້ ສິບ ແຖມ ສອງ
อืม
ເຈົ້າຂາຍເບິດນີ້ໃຫ້ມັນເບິດໄວໄດ້ ສິບ ແຖມ ສອງ ເນາະ ພໍເບິດໄວປຶບ ຈະຂາຍເບິດນີ້ປຶບ ຈະໄດ້ກຳໄລ ສີ່ພັນ ອ່າ ຖ້າວ່າພໍຂາຍບໍ່
อืม
ເອີ ເຫັນນະ ນີ້ຄືສຸດຂາຍມັນ ເອີ ຈະຂາຍຈັ່ງໃດກໍມີກຳໄລ ເອີ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ຄືບອກເຖິງຊາບີໂຟມີ. ສະບູບັດນີ້ ສະບູບີໂຟມີ ລາຄາຂ້າງກ່ອງມັນ ເພາະມັນຊິມີກ່ອງໃໝ່ ເຮົາເອົາກ່ອງໃໝ່ມາບອກ ມັນຊິມີກ່ອງໃໝ່ມາ ລາຄາຂາຍ ຮ້ອຍເກົ້າສິບເກົ້າ ບາດຕໍ່ກ້ອນ ລາຄາສະມາຊິກ ຮ້ອຍຊາວຫ້າ ແຕ່ວ່າລາຄາສະມາຄົມກ້ອນລະ ຮ້ອຍ ແຕ່ວ່າສູດໃຫຍ່ຊື້ ຫ້າສິບຫ້າ ກ້ອນແຖມ ສີ່ສິບຫ້າ ເປັນ ຮ້ອຍ ກ້ອນໃນລາຄາ ຫ້າພັນຫ້າຮ້ອຍ. ອ່າ ທີນີ້ມາເບິ່ງບັດນີ້ ເຈົ້າຊື້ໜຶ່ງຊຸດ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ກ້ອນໄປ ເຈົ້າຂາຍໃນລາຄາຂາຍມັນກ້ອນລະກ້ອນ ໜຶ່ງຮ້ອຍເກົ້າສິບເກົ້າ ເຈົ້າໄດ້ກຳໄລ ໝື່ນສີ່ພັນ ເດ້ ລົງທຶນ ຫ້າພັນຫ້າຮ້ອຍ ໄດ້ ໝື່ນສີ່ພັນ ກຳໄລ ສອງຮ້ອຍ ສາມຮ້ອຍເປີເຊັນພຸ້ນເດ້.
สามร้อย
ເອີ ຖ້າເຈົ້າ ໂອເຄ ລາຄາສົ່ງພໍກ້ອນລະ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ເຈົ້າໄດ້ ເກົ້າພັນຫ້າຮ້ອຍ ລົງທຶນ ຫ້າພັນຫ້າຮ້ອຍ ໄດ້ ເກົ້າພັນຫ້າຮ້ອຍ ໄດ້ເທົ່າໃດ ເກືອບ ສອງຮ້ອຍເປີເຊັນ.
เออ ถ้าว่าเจ้าข่อยข่อยขายก่อนอร่อยพอแหละ เออขอซื้อมาก่อนอร่อยขายก่อนอร่อยพ่อกำไร สี่พันห้า ลงทุน ห้าพันห้าร้อย ได้กำไร สี่พันห้าร้อย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะเห็นดิ หรือว่าข่อยขายเปิดตลาดมันจบไปก่อนให้มันขายหลายๆข่อยลงพื้นที่ข่อยขายก่อนอร่อยแหละแต่ว่าซื้อสิบแถมสอง
อืม
อ่าซื้อสิบไปซื้อสิบแถมสองแถมสอง เจ้าได้ขายเบิดนี่จะได้ สองพันห้าร้อย เห็นดิก็ยังได้กำไร เห็นนะ
ยังมีกำไร
เออยังมีกำไรเห็นนะนี่คือเห็นว่า คุณเน้นให้เจ้าค้าขายได้ดิอันนี้คือบอกถึงสบู่อ่าพายเรียนปุ๋ยปุ๋ยนี่เรียนสองตันพอได้ไปเที่ยวฟรีดิ
อืม
สองตันเที่ยวฟรีปุ๊บเจ้าซื้อเจ้าซื้อมาแล้วราคาสองตันตันหนึ่งหมื่นแปดกับสามหมื่นหกเนาะอันนี้บอกถึงว่าร่วมบดนี่บ่ร่วมลบนั่นลบนี่ได้อาสมบัติกำไร น้ำมงน้ำมันยังไงบ่เลย เจ้าขาย ย่อยกระสอบละพันสามเจ้าขายเบิดสองตันจะได้หมื่นหกเนาะ เจ้าจะขายเอาพันสองพ่อเจ้าขายเบิดสองตันจะก็ได้หมื่นสอง
อืม
อ่ะข่อยขายเลยราคาสามสิบพ่อขอเพิ่งพันเอ็ด พันเอ็ดปุ๊บจะขายเบิดสองตันจะก็ได้แปดพันอ่ะข่อยจะขายราคาพิเศษพันเดียวพอแหละ จะได้สี่พันเห็นหรอ โอเคข่อยจะขายเปิดตลาดเก้าร้อยห้าสิบพ่อได้เลยสองพันมันบ่ให้เจ้าขาดทุนน้ำมูกน้ำมันมันอยู่ในหนีบ่แล้วเดี๋ยวมันมันมันลบไปแล้วเด้แต่คันจะลงสิบห้าตัน จาก ตันหนึ่งสิบแปดพันมันเหลือสิบหกห้าร้อย
อืม
น้ำมูกน้ำมันหนึ่งบ่เลยแถมฟรีอีกตันหนึ่ง และมันเจ้าจะได้เพิ่มกำไรมาอีกกระสอบละร้อยสามบาทตัวนี้ได้เลยบ่ทันพ่อได้มีอีกร้อยสามบาท
ได้เพิ่มอีก
เออรวยบ่เดี๋ยวนี้
อืม
บ่ทันรวมค่านั้นค่านี้ตั้งก็ขนอคะแนน
เนี่ย
เอออันนี้บ่ถึงปุ๋ยเห็นบ่ของเขาเป็นนั่นอันนี้คือสำหรับคนมาขายคุ้มเนาะมาขายเนาะอ่าบัดนี้สำหรับคนมักเที่ยวอ่าไผมักเที่ยวจังซี่เด้อเขามีโปรโมชั่นท่องเที่ยวอีสานใต้เด้โครงการ
อืม
Welcome Bonus ท่านเนาะซื้อปุ๊บได้ตำแหน่งธุรกิจเลยได้เที่ยวฟรีง่ายๆซื้อชาบีฟอร์มีปึ้งซื้อหกสิบแถมสี่สิบก็คือว่าได้ธุรกิจได้เที่ยวฟรี กำไรไปขายเอา
อืม
หรือสิซื้อ อ่าอ่าพญายซี่
แล้วแต่เนาะ
อ่าแม่นนี่ตามไปเลยนี่หนึ่งชุดได้ไปเที่ยวฟรีได้ก็ได้ลงแพฟรีตอนนี้นะหรือจะจะซื้อชุดนี้ปุ๊บเออ เอาคือเป็นกำไรเออซื้อชุดนี้ ชุดนี้ กาแฟหมื่นสี่หมื่นสี่จะก็ได้ถึงลงแพได้ถึงไปเที่ยวอันนี้ไปขายเอากำไรเดี๋ยวแต่เฮาเศร้าถึงสามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นนะ
อืม อืม
เนี่ยหรือสิซื้อปุ๋ยน้ำก็ได้เศร้าขวดก็ในราคานี้เจ้าก็ได้ไปเที่ยว
อืม
หรือซื้อ Power Green สิบขวดราคานี้เจ้าก็ได้ไปเที่ยวคุ้มเนาะนี่เนาะถือว่าคุ้มคุ้มหรือว่าซื้อปุ๋ยเม็ดสองตัน นะสองโตนเที่ยวฟรีหนึ่งที่นั่งใน Welcome Bonus มีคะแนนมีตำแหน่งธุรกิจให้ อันนี้สำหรับคนมักเที่ยว
อืม
ได้ไปเที่ยวเลยตอนนี้ ง่ายๆใช่ป่ะอ่าแล้วก็นี่เที่ยวไสแน่บัดนี้ดิสองวันหนึ่งคืนนี่เขาจะพาไปเที่ยววัดไตรสามัคคีไปเที่ยวโอ้งามบ่ซั่นนะบัดนี้ย้ายป้ายนี่ความงามมันนี่เขาไปมาหลายเทื่อแล้วเด้บ่แม่นกำลังเว้าเด้ไปเที่ยววัดพญานาคศรีตระกูล แต่ละจุดนี่มีแต่ว่างามเน้นเน้นเฮ็ดบุญอ่าไปเที่ยววัดสระกำแพงใหญ่เน้นพาเฮ็ดบุญพา อ่ามีความสุขว่าซั่นซะของเฮา นโยบายมีงานมีเงินมีมวลมีเที่ยวมีรางวัลพิเศษได้กินข้าวสามัคคีนอนดีเนาะเนี่ยตื่นเช้ามาไปเที่ยววัดเรื่องร่องอ่าแล้วก็ไปเที่ยวนี่เลยหอพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลังจากนั้นก็เที่ยวเลาะมาเลาะมาทางอุบลบัดนี้พาไปไสแหน่ไปวัดแหน่แล้วไปห้างต่างๆพร้อมสินะพาไปอันนี้คืออ่าที่เฮาจะเดินทางเนาะตอนนี้มีแต่ว่าเฮาเก็บกันไปเลยครบ โลตู้สองโลตู้เฮาก็ไป ดีวะอันนี้คือว่าคนชอบเที่ยวอ่า ได้เลยนี่
เออ
ต่อมาวันนี้ผู้ใดสอบแนะนำผู้ใดมักอ่า ขยายสมาชิกอ่าจะมักขยายสมาชิกมักเฮ็ดธุรกิจขยายสมาชิก เจ้าสิรับรายได้เลยว่าเปิดบิลสมาชิกจะรับรายได้เลยสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่ง member หนึ่งสมาชิก ได้จังไหน นี่เจ้า ปึ้มเจ้าสมัครมาก่อนห้าร้อยนี่จะฟ้าไปขึ้นยังเอาสบู่สี่ก้อนเนาะอันนี้มันหูมันสามอ่ะสี่ สี่ก้อนหรือเอาซ่าสองสองกล่อง
กล่อง
แล้วแต่ปึ้มห้าร้อยบาท
อืม
เนาะห้าร้อยบาทปึ้มแบบนี้ ปึ๊บคะแนนเนี่ยศูนย์มันถ้ามีคะแนนนี่สมัครกันซื้อ
อืม
เนาะจะก็แนะนำเท้าฟ้าเท้าแดงเท้าเหลืองเท้าเขียวเท้าม่วงนี่แหละแนะนำเขาก็สมัครห้าร้อยบาทคือจับปึ้มเอาสบู่สี่ก้อนหรือซ่าก็แล้วแต่จะก็ได้สองร้อยห้าสิบบาทห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเปิดบิล
อืม
รวยบ่เดี๋ยวนี้ รวยเลยเนาะ เจ้าแนะนำไปโลดแล้วนี่เท่าใดก็แล้วแต่ infinity บ่มีกำหนด อ่ะจ่ายมื้อนั้นโลดเด้บ่ต้องถาเดือนนั้นวันนั้นวันนี้เกิดกันแล้วมื้อนั้นได้เงินเลยถ้าแต่ว่าต้องอยู่บริษัทดิคันไปข้างนอกก็ไม่ได้เก็บมาลงพังก็จังจ่ายเงินหรือว่าจะโอนเงินมาเฉพาะ จะตัดก่อนก็ได้สองร้อยห้าสิบโอนได้สองร้อยห้าสิบเข้ามาเอาว่าก็ได้คือกัน นี่ แนะนำสิบ member เจ้าก็ได้ สองพันห้าร้อย แนะนำยี่สิบ member ก็ได้ ห้าพัน แนะนำห้าสิบ member ก็ได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แนะนำร้อย member ก็ได้ ยี่สิบห้าพัน บาท
อืม
เจ้าแนะนำได้เต็มที่ลงทุนแต่เพียงห้าร้อยบาท
เออ
ดีบ่เนี่ย
โอ้ยการดีกาคู
คุ้มเป็นคุ้มเนาะ เอออันนี้คือ บอกถึงบัตรสมัครกันนี่แนะนำมานี่ขยายได้นี่
เออ
เออนี่แหละศูนย์คะแนนแต่ละคนบ่ทันมีคะแนนเด้ของเฮาสมัครกันซื่อ
อืม
เออเนาะอันนี้คือบอกถึงบ่ทันมีคะแนน เออบัดนี้ต่อมาบัดนี้ถ้าว่าเฮาเป็น สมาชิกสมาคมบัดนี้ออกบัตรเรียบร้อย
อืม
บัดนี้เฮาจะออกบัตรนี่ได้จังได๋เฮาต้องมีคะแนนร้อยคะแนนขึ้นไป อันนี้เห็นว่าคือว่าการสมัครแล้วต้องมีคะแนนร้อยคะแนนขึ้นไป ตัวนี้จะสิได้หยังบัดนี้ก็คือได้ค่านำพา ฮะเวลาเฮาเฮ็ดกิจกรรมประชุมมันสิเจ้านี่เป็นผู้นี้เจ้านำพามาหาคนปึ๊บจะเข้าสู่งาน center เฮานี้ เจ้าก็สิได้แล้วนี่ สินค้าหนึงอีหยังก็แล้วแต่เพิ่นมีเฮาสิบ่ได้ระบุเนาะคันมีสบู่เอาสบู่มีหยังก็แล้วแต่เพิ่นให้เฮานะเพราะว่าคันสิระบุไปบัดนั้นมันเบิดตอนนั้นไปเอามามันก็สิบ่ตรงกับนี่ก็สิว่าบ่คักนะ ถ้าเจ้านำพามาสิบคนก็ได้สองอันสิบห้าคนก็ได้สามอัน แต่คันเจ้านำพามาแล้ว เกิดการซื้อขายหรือว่าเกิดสมาชิกเป็นสมาคมปุ๊บเจ้าก็ได้อีก เออเป็นสามอัน อ่าบัดนี้บุคคลที่เขามาบ่มีสมัครซื้อว่านี่คันเขาสมัครเจ้าก็ได้ค่าแนะนำคันเขาซื้อของเจ้าก็ได้จากคะแนนอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเป็นสมาชิกสมาคมถ้าจะบ่เป็นสมาชิกตัวนี้บ่ได้
อืม
ดีบ่นี่อ่ะ
โอ้ย
เนาะ
ดีเขาไว้ขอโทษ
อันนี้คือว่ามันดึงเข้ามามันดึงเข้ามาดึงเข้ามาเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จังได๋ตัวอย่างนี่
อืม
ขยายสมาชิกอ่ารับค่าลิขสิทธิ์ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนตัวเฮานี่ปึ๊บแต่เฮาต้องเป็นสมาชิกสมาคมก่อน
อืม
คันบ่เป็นสมาชิกสมาคมบ่ได้
เอาละ
ตัวนี้เด้อนี่เจ้าแนะนำท้าฟ้าท้าฟ้าผู้เก่าที่เจ้าส่วนมาสี่ห้าร้อยบาทแหละ
อืม
แต่เขาซื้อคะแนนเข้าไปร้อยคะแนนปึ๊บ นั่นแหละก็เตเขาซื้อเท่าไหร่คะแนนเจ้าก็ได้โลดดิเขาซื้อร้อยคะแนนก็ได้ร้อยบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิ
อืม
อ่าตัวอย่างก็คือนี่ เป็นเงินเจ้าตัวอย่างเจ้า แนะนำมาสิบสมาชิกสมาคมเขาซื้อร้อยคะแนนสิบคนเดี๋ยวก็ได้พันบาทดิ
อืม
เอ้ เขาจะแนะนำห้าสิบคนเขาซื้อคนละร้อยคะแนนเจ้าก็ได้ ห้าพัน บาทดิ
อืม
อ่า เจ้าแนะนำมาร้อยคนเขาซื้อร้อยคะแนนเจ้าก็ได้ หมื่นบาทดิ
อืม
เจ้าแนะนำพันคนเขาซื้อร้อยคะแนนเจ้าก็ได้แสนบาทนี่ตัวนี้แม่นจ่ายโบนัสไล่หอบทุกหอบสิบวัน
อืม
ดีไว้เนี่ยนี่
เออ
เอออันนี้คือง่ายๆสบายๆมานี่ถ้าเจ้าบัดนี้เป็นสมาชิกสมาคมแล้วเจ้ามีคะแนนส่วนตัวพันคะแนน
อืม
บัดนี้เวลาเจ้านำผ้ามา ได้ค่านำผ้าพระท่านพ่อเจ้ายังได้อีกเกิดการสมัครอยู่แต่ล่างได้อีกห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ยอดสมัครสมาชิกห้าร้อยบาทเจ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของค่าเปิดบิล แต่จะต้องไปพันกันนี่คือว่ามันดึงมาพันคะแนนเบิด อ่าหลังจากนั้นจะไปเฮียนคอร์สอื่นๆ บี ที ซี ที่พี่เขาจะเสียว่าพันคะแนนต่อสั่ง เอ็ม เอ็ม ใส่คอร์สนี้จะค่อยว่าต่อ
อืม
อ่าอันนี้คือดึงมาซ้ำพันคะแนนก่อนเนาะ
อืม
นี่ดิ
แม่น
ได้ตามนี้ฉะนั้นเมื่อจะเข้าสู่สมาคม พี หนึ่งสองห้านี้
อืม
อ่าทางสมาคมเมื่อจะออกบัตรแบบนี้แหละเรียบร้อยที่มีรอยคะแนนขึ้นไปขยี้ได้ป่ะนี่ อ่าเจ้ากาสิมีสิทธิ์เก็บคะแนน ซี วี นี่คือเฮามามื้อนี้คือกันนี่ผู้ใดมีร้อยคะแนนมื้อนี้เป็น ซี วี ได้โลดเขาสิมีให้มื้อละสิบ ซี วี
อืม
เขาคิดก็เก็บเก็บเก็บตัวนี้แม่นแลกเที่ยวฟรีตลอดชีวิตครบนี่แล้ว สองพัน ไปเที่ยวนี่บ่ตัดถิ่มบอกต่อบอกต่อตัวเข้าใจเนาะอ่า สี่พัน คะแนนไปเที่ยวมาแล้วบ่ตัดถิ่มหมื่นคะแนนบ่ตัดถิ่มบ่ตัดถิ่มบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ไปเลย
สถานที่อาจจะบ่ตรงตามนี้แต่ว่าได้ได้ไปเข้ามานะเพราะบางที่เขาสิไปคือจังสิไปอันนั้นอ่าตัวอย่างคือลาวใต้นี่เขาบ่อยากไปเขาก็ไปได้ไหมนะ
อืม
บ่เป็นหยัง เนาะแล้วบ่ทันพ่อบัดนี้จากคะแนนซีวีท่านว่าเขายังได้สิทธิ์สามสิบบาทนี่ที่จะดูแลจากสมาคมเกิดกรณีการการการสูญเสียของเฮาบ่แม่นบุคคลบ่แม่นแต่เจ้าใด
อืม
คือครอบครัวเจ้าเกิดการสูญเสียขอที่เจ้าผ่านในเงื่อนไขเจ้าก็บริษัทก็สามารถดูแลเฮาได้บ่ว่าจะสูญเสียแต่งงานหรือคลอดลูกสามสิทธิ์เนาะนี่
อืม
ทุกๆปีเฮาก็สิมีประชุมแบบนี้ฉะนั้นให้เฮาเตรียมเนาะให้มีเสื้อสมาคมไว้ให้มีรหัสไว้ให้มีบัตรไว้เพราะเขาสิเอิ้นประชุมแบบนี้ตลอด
อืม
แล้วก็รับผ่านนโยบายมีเที่ยวมีหยังพร้อมนี่กรณีพิเศษนี่คือผู้นี้เราอยู่ไทยว่าซั่นเมียเราคลอดลูกเนาะคลอดลูกเนี่ยนี่เรายื่นเอกสารมากวดสอบรหัสว่าโอเคผ่านและเงื่อนไขต่างๆเขาก็นี่เขาก็แจกซองให้
อืม
ก็แจกซองนี่ก็ครับซองครับเงินอ่าก็นี่นี่อยู่ประเทศไทยก็นี่เสียชีวิตเนี่ยนี่เห็นเนาะอืมก็นี่ ก็มาแล้วก็เกิดการเสียชีวิตนี่เกิดขึ้นไป กดกวดสอบรหัสผ่านเงื่อนไขต่างๆเด้ต้องมีร้อยคะแนนต้องมีรายได้ยังก็ว่าไปทางได้เจ้าแต่เฮียนที่หลังตอนนี้เอาเข้าสมาคมก่อนเนาะนี่ กวดสอบผ่านเขาก็แจกซองดิแจกซองตัวนี้นี่นี่ลาวก็ยังแจกเข้าไปเนาะนี่ อ่ากรณีนี้มันนี่ลาวเขาเองบัดนี้อยู่เมืองคงเซโดนเนาะนี่กรณีนี้ อธิบายไปได้ไอ้พวกอธิบายเพราะว่ามันหูไปพวกมีอยู่ในนี่ลายดิก็เข้าใจว่านี่ นี่ลงเพียนหูเกิดการเสียชีวิตบ่ นี่ดิกวดสอบเงื่อนไขกันนี่ดิมีใบ เงินเสียจากนั่นจากของการภายในกวดสอบว่าเสียชีวิตจริงเขาก็มากวดสอบรหัส ตรงกันบ่แล้วมีรายได้จริงบ่เป็นคนเขาจริงบ่เขาก็ไปกวดสอบนี่หอนการศพหอนเมืองคงเสโดดนะนี่ดิ เออนี่เกิดสองก็นี่แต่งงานนี่เด้ อ่าแต่งงานนี่ อยู่เสกองเขาเองอะดอกเงินก็นี่มีเอกสารแต่งงานมีขอมีกวดสอบข้างในผ่านตามเขาก็นี่ดิก็ไปมอบแจกซองแจกหยัง นี่ตอนนี้นี่เนี่ยว่าผู้นี้นี่ อยู่ อ่า ปากซองเขาเองว่าฉะนั้นอันนี้ก็นี่เนี่ยก็ว่านี่เขาเขามอบไปว่านี่ มอบเป็นเงินในกรณีนี้อ่าพ่อใหญ่คำพุดแพงทองพันนั่นนี่กับแล้วก็เฮียนหูนี่บริษัทเฮาซะดิอ่าเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็มีแจกลูกสาวแล้วก็มาหับ นี่นะนี่เป็นธนาคารความหัก ว่าหักกันดีบ่ท่านว่าดีเห็นบ่เอ้สบายสบายแบบนี้เขาแต่ว่ามีรหัสร้อยคะแนนคืน เอ้าบ่ต้องขึ้นแต่ร้อยคะแนนดอกสองร้อย สามร้อยซื้อไปโลดเพราะว่ามันสิเกี่ยวพันกับตำแหน่งสูงขึ้นเด้เพราะว่าสูงสุดมันอยู่ที่พันคะแนนผู้ใดไก่พันไว้ก็แฮ่งดีความหมายนะบ่แม่นว่าถ้าแต่ร้อยเด้อ่าแต่ว่าให้มีเสือมีหยังเงื่อนไขตัวนี้เพราะว่ามันสิมีแจกสามสิบตามเงื่อนไขต่างๆของสมาคมแม่นบ่มันสิมีถ้าเจ้ามีร้อยคะแนนก็สิเป็น member เขาจะแจกบริษัทจะแจกก็มีกรณีสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านแม่นบ่เขาจะมีคะแนนสูงเด้สองร้อยห้าสิบสูงสุดอยู่ล้านห้า ว่าจังซี่เฮาบ่ต้องไปอธิบายละเอียดเบิด คันจะมีสามร้อยห้าสิบคะแนนเฮาต้องการเอาคะแนนกับนี่สามร้อยห้าสิบเขาซอยสูงสุดสองล้านเนี่ยคันจะเป็น เสือตัวนี้จะเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี สูงสุดสามล้านนี่บริษัทก็ซอยล้านเออก็แสนห้าเนาะ ถ้าจะเป็นซุปเปอร์นี่เป็นเสือซี่นี่จะมีพันคะแนน สูงสุดห้าล้านแล้วก็บริษัทซอยสองแสนนี่เขาจะไปตามนี้เนาะก็ตามนี้เนาะอธิบายตามนี้นี่คือเงื่อนไขมันมีขั้นตอนของมันฉะนั้นตอนนี้ไผพร้อมเท่าใดพร้อมพันก็เอาพันเลยซื้อแล้วไปเที่ยวหรือซื้อห้าร้อยคะแนนไปเที่ยวอีสานแต่เขาก็ซื้อเลยมันก็เข้าวันนี้เขาก็แจ้งเขาเงื่อนไขสมาคมตำแหน่งเขาก็สูงขึ้นแต่ให้มีเสือติดไว้นำนี่คือเงื่อนไขที่บอกอันนี้สำหรับ สมาคมดีบ่ท่านว่าดีเนาะอ่าบัดสุดท้ายบัดนี้ไผสอบเฮียนฮู้เด้อเห็นบ่เป็นหยังบริษัทเขาเขาจะมาประชุมทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เขามาเฮียนฮู้ ไผสอบเฮียนฮู้นี่ปึ๊บนี่อ่าเป็นเจ้าเป็นหุ้นส่วนโครงการเมื่อใดเจ้าสิมีเงินเดือนเดือนหนึ่งคันเป็นเงินบาท สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนแต่คันเป็นเงินกีบสองล้านกีบดีบ่แนวนี้ ดีเห็นบ่นี่แหละนี่บริษัทเฮามีโรงเรียนให้เฮียนเฮียนเพื่อหยังเฮียนเพื่อบ่ระบบระบบมันสิไปซอยเจ้าหาลูกค้าไปซอยเจ้าขยายอ่านั่นๆช่วยขายสินค้าช่วยต่างๆ ช่วยเจ้ารักษาก่อนช่วยนี่คือระบบเป็นหยังต้องเฮียนเขาเฮียนเพื่อว่าเขาสิมีทีมงานไปซอยเจ้าเฮ็ดตรงนี้คันเจ้าบ่เฮียนเขาก็บ่ได้ซอย นี่คือเรื่องราวของเฮาฉะนั้นตอนนี้เครียดสมัครเลยเอาจบไปไผสิเป็นตัวใดก็ว่าไปมอบให้ผู้นี้โอเคบ่เนี่ย ง่ายๆเด้อนี่ เออ อันนี้คือ เงื่อนไขตอนนี้ก็คือ นิ่งเข้า